สิบสิ่งที่คนเข้มแข็งไม่ทำ สวัสดีครับ มาฟังข้อคิดสั้นๆ กระชับกระชับกับสิบสิ่งที่คนเข้มแข็งไม่ทำ มีอะไรกันบ้าง มาเริ่มต้นกันที่ หนึ่ง โทษสิ่งรอบตัวว่าเลวร้าย แต่ก็ทนอยู่กับสิ่งนั้น ไม่คิดเปลี่ยนแปลง สอง โทษตัวเองว่าไม่เอาไหน แต่ก็ไม่ทำตัวเองให้ดีขึ้น สาม พ่ายแพ้กับสุขระยะสั้น ไม่อดทนอดกลั้น เพื่อสุขที่ยั่งยืนกว่า สี่ ไฟลุกเป็นพักๆ เหมือนพลุสว่างไสว แต่ก็ดับไว ใช้นำทางชีวิตไม่ได้ ห้า ให้เสียงรอบข้างที่บอกว่า เป็นไปไม่ได้ ดังกว่าเสียงในใจที่บอกให้ลองดูก่อน หก กลัวที่จะทำอะไรใหม่ แล้วมานั่งคิดว่าจะเป็นยังไงนะถ้า จุดจุดจุด เจ็ด ยอมแพ้ อ่อนแอไม่เป็น ในวันที่ได้พยายามจนถึงที่สุดแล้ว แปด รักเมตตาคนอื่น แต่ไม่เคารพตัวเอง เก้า จมกับอดีต กังวลกับอนาคตจนลืมว่า ปัจจุบันสำคัญที่สุด สิบ คิดใหญ่ แต่ไม่ทำอะไรเลย